สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะคะ ตอนนี้ปีใหม่อยู่ที่สำนักงานใหญ่โป่งสลีจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ ก็มีมาเตรียมส่งมอบอีกคันหนึ่ง ซึ่งจะส่งมอบให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้วันที่ 19 ตุลาคม 2565 นั่นเอง พอดีที่นี่นะคะของเรากำลังปรับปรุงอยู่นะคะ เสียงค่อนข้างจะดังนิดนึงนะ ถ้าได้ยินไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ก็วุ่นๆกันนิดนึงอยู่ในช่วงปรับปรุงนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ เจอกันแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยค่ะ ที่จะพาท่านไปรีวิวรถอีกแล้วนะสำหรับคันที่จะพาไปรีวิวในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังปีใหม่ตอนนี้เลยกับรถรุ่น 2 ประตู V-Cross 3.0Z กับสีเทาใหม่ค่ะ เทาแลมโบนะ ใส่แม็กแต่งหล่อจบครบออกจากศูนย์ เป็นแม็กสไตล์ออฟโรดพร้อมลุยแบบ ขึ้นเขาลงห้วยกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรายนี้ เห็นไหมเอาอีกแล้วเสียงดัง พูดมาซะยาวนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็ทัก inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์อยู่ล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะทุกคน เมื่อกดติดตามให้กันเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเราไปรับชมกับรถรุ่นนี้ใกล้ๆพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ไปค่ะ สำหรับคันนี้ 2 ประตู V-Cross 3.0Z ค่ะ กับสีเทาใหม่นะคะ เทาแลมโบเนาะ ใส่แม็กสายซิ่งสายออฟโรดพร้อมลุยนะคะ จบครบออกจากสูตรกันเลยทีเดียวหล่อมากๆเลยค่ะ ทรงนี้เนาะกับสีเทาใหม่ด้วยเทาแลมโบคันนี้ราคาเฉพาะค่าตัว อยู่ที่นะคะ 882,000 บาทนะคะ แต่งหล่อมากๆเลย ใส่คันนี้ก็หล่อแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ มาดูด้านหน้ากันนิดนึงค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เปลี่ยนในส่วนของโลโก้ Isuzu สีแดงมาใหม่ค่ะ ปกติรุ่นนี้นะคะโลโก้กระจังหน้าของเขาจะเป็นโครเมียมนะคะสำหรับคันนี้ใส่มาใหม่เลยนะคะ ใส่โลโก้ Isuzu สีแดงนะมาพร้อมกับกระจังหน้า Double Dimension ที่มาจากโรงงานนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นแบบสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีเทาเมทัลลิกแบบนี้เนาะ มีลักษณะเป็นเขี้ยว2ชั้นขนาดใหญ่นะคะ ผสมผสานกันกับในเรื่องของช่องระบายลมนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองเนาะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะ ได้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ มาพร้อมกับ Isuzu Vision by LED Super Daylight นะคะ อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยค่ะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนะคะ และดีไซน์ไฟเลี้ยวค่ะ ดีไซน์แยกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่างนะออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งนะคะ รับกับในส่วนของไฟตัดหมอก ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็นเกรด Z ไฟตัดหมอกเป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดมาเรามาดู detail ในส่วนของล้อแม็กนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็น แม็กออฟโรดนะคะ พร้อมกับยางเลนโซไทนะคะ ตัวนี้นะเป็นขอบ 265/60 R18 นะคะ เป็นยางลุยๆสาย AT นะคะ พร้อมลุยมากๆเลยนะ กับตัวนี้นะคะ ถือว่าจบหล่อมาก ดุมล้อครอบดิสเบรกลูกค้าเลือกเองนะคะ อยากได้สีอะไรเลือกได้นะคะ สีดำสีม่วงสีน้ำเงินอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ในส่วนของช่วงล่างนะคะ รุ่นนี้ก็ คอยสปริง อิสระปีกนก2ชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพการ์ดไหลกันโคลงค่ะ ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเอง ด้านข้างตรงนี้นะคะ โลโก้ V-Cross เป็นโครเมียมมาให้นะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาจะมีสี two-tone นะคะ ด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างเป็นสีดำออกดำด้าน มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวา เป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกระจกกับรุ่นนี้เป็นแบบ built-in มาภายในก้านปัดน้ำฝนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับรุ่นนี้ค่ะเป็นโครเมียมนะคะ ใส่เพิ่มเติมในส่วนของถ้วยรองมือเปิดหรือเบ้ามือจับโครเมียมแบบนี้ให้ กันสาดฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ มองมุมด้านหลังกันนิดนึง มุมนี้จะเห็นเลยโดดเด่นมากในส่วนของโลโก้ 4x4 diff lock นะคะ ต้องมีสติกเกอร์นะสำหรับรุ่นนี้ถ้ามองภายนอกถึงจะรู้ว่าเป็นตัว 4x4 นั่นเองนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะแสดงว่ารุ่นนี้คือตัว ขับเคลื่อนสี่ล้อหรือ V-Cross นั่นเองค่ะ มาดูด้านหลังนิดนึงค่ะ ตัวนี้ไฟท้าย Duo Sonic นะ เวลาเราเปิดไฟแสงไฟจะส่องสว่างรอบๆรอบๆ เป็นหลอด LED ค่ะ ให้ความสว่างไสวชัดเจนเพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ด้านล่างตรงนี้นะคะ โลโก้ ZDDI เป็นโครเมียมมาให้แล้วนะคะ มือจับด้านหลังค่ะ ตัวนี้เป็นโครเมียมมาให้มีพร้อม มีกล้องนะคะ มองหลังแบบ built-in มาให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ กระบะท้ายนะคะ ออกแบบมาและดูแบบมีมิตินะคะ เวลาเรามองไกลๆแบบนี้นะคะ จะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยนะ ด้านนี้จะเป็นโลโก้ Isuzu ที่เป็นโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อย สำหรับรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของการชนท้ายนะคะ เป็นแบบ built-in ค่ะ Aerodynamic built-in นะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ดีไซน์มาล่าสุดนะคะ ออกแบบให้ขึ้นลง2 step ค่ะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ สำหรับรุ่นนี้ 2 ประตู V-Cross 3.0 Z นะคะ ตัวขับเคลื่อน4ล้อแบบนี้ ใส่แม็กใส่ยางหล่อมากๆเลย เป็นสายลุยสายออฟโรดแบบนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox หาปีใหม่ได้เลยนะคะ ตามลิงก์เหนือล่าง คลิปตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ไปรับชม detail รายละเอียด ด้านในกับรุ่นนี้นิดนึงนะคะ ถือว่าหล่อมากเลยสีขายดีด้วยสีเทาใหม่เทาแลมโบนะ ตัวนี้กุญแจที่ได้นะคะ จะเป็นกุญแจรีโมท2ลูกแบบนี้นะ1694นะคะสำหรับเลขเครื่องเราติดไว้ที่กุญแจนะคะเผื่อบอกหวย ซื้อเลขได้ด้วยนะคะ <laughs> เผื่อได้มาอุดหนุนกันเพิ่มอีกสักคันหนึ่งนะ เปิดมาด้านในนะคะสำหรับด้านนี้แผงประตูค่ะ ก็จะเป็นแบบ soft touch นะคะ หุ้มด้วยหนังเดินด้ายด้วยด้ายสีเทามาให้แล้วเรียบร้อย ปุ่มควบคุมต่างๆค่ะ เป็นดำเงาหรือดำ piano black ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น และดูหรูหราและลงตัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะสำหรับดำเงาและดำ piano black นั่นเองนะ นี่ก็ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ ขึ้นลงเข้าออกนะ อันนี้ก็จะเป็นพับ ไปตรงนี้นะคะ ด้านล่างก็สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียว มาดูด้านในนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้นะ คอนโซลนะคะ ก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยหนังนะคะ ให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้น เดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ นี่ก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์ได้ด้วยนะตรงนี้จะมีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่คู่หน้านะคะ ซ้ายขวาเนาะสำหรับหน้าจอเครื่องเล่นเป็นหน้าจอ touch screen ขนาด 7 นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แอร์ manual 3 จุดค่ะ ที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์นั่นเองนะคะสำหรับถ้าต้องการไล่ฝ้ากระจกหลังก็กดปุ่มนี้ เวลาเปิดแอร์ต้องการให้แอร์ทำความเย็นนะคะ ก็กดปุ่ม AC ด้วยเนาะ เวลาเสียบช่อง USB ก็สามารถเสียบตรงนี้ได้นะคะ หรือเสียบระบบ Android Auto Apple CarPlay แบบมีสายก็เสียบตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับปุ่มนี้นะคะ ด้านข้างอันนี้เป็นปุ่ม Telecommand หรือปุ่มควบคุมระบบขับเคลื่อน 2 ล้อไป 4 ล้อความเร็วสูง และ 4 ล้อความเร็วสูงไป 4 ล้อความเร็วต่ำนั่นเอง ปกติถ้าเราขับขี่ทั่วไปนะคะ จะอยู่ที่2 High นะ สามารถหมุนเป็น4 High ได้เลยค่ะ ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าท่านต้องการเปลี่ยนเป็น 4 Low ให้กดลงแล้วก็บิดนะคะ แบบนี้นะก็คือเข้า 4 Low เมื่อเราเข้า 4 Low แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์ข้างหน้านะคะ ล้อลอยนะ ก็เราจะมีระบบ diff lock มาให้ด้วยนะคะ มั่นใจลุยได้ทุกสถานการณ์ก็จะช่วยล็อกล้อนะคะ แล้วก็ช่วยเราขับเคลื่อนจากณจุดนั้นออกไปได้อย่างง่ายดายนะคะ ก็ลองไปใช้ดูอีกทีนึงนะคะ แต่ถ้าสำหรับ 4 Low เปลี่ยนมาเป็น 4 High นะคะ ก็กดลงแล้วก็บิดแบบนี้นะ แบบนี้เนาะ ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีนึงนะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นเกียร์ manual 6 speed ค่ะ เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือสอดวงแหวนแบบนี้ดึงขึ้นดันไปด้านหน้า เข้าเกียร์ง่ายแม่นยำยิ่งขึ้นช่วงชักสั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้เกรด Z นะ ในเรื่องของการตกแต่ง รอบๆเกียร์นะคะ ก็จะมีการตกแต่งเป็นดำเงาหรือดำ piano black ก็ให้อารมณ์ของความหรูหรามากยิ่งขึ้นสำหรับเกรด Z ของเรานะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ รุ่นนี้พวงมาลัยก็จะเป็นแบบหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยค่ะ ด้านขวาเป็น cruise control หรือล็อกความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเองนะ ก็ให้อารมณ์ความหรูหรามากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ สะดวกสบายยิ่งขึ้น รับสายวางสายหรือว่าสั่งงานด้วยเสียงนั่นเอง มีการตกแต่งด้วยโครเมียมด้วยนะคะอารมณ์ความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะ หุ้มหนังก็ผิวสัมผัสดีมากเลยนะ ในส่วนของหน้าจอเข็มเลื่อนไมล์นะคะ Super Vision MID หน้าจอของเขา เวลาเสียบกุญแจบิดเปิดนะคะ หน้าจอก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าสวยงาม <laughs> ถัดมาด้านนี้นิดนึงนะคะ นี่จะเป็นปุ่มปิดระบบ ESC TCS ESC คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถค่ะ TCS คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะ คือถ้าเราไม่ปิดระบบนี้จะทำงานให้เราอยู่แล้ว แต่ถ้าเรากดปิดก็คือระบบนี้จะไม่ทำงานนั่นเอง นี่จะเป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้ค่ะ ปกติเราขับขี่ทั่วไปจะอยู่ที่0เนาะ บรรทุกประมาณ300โลจะปรับมาที่1นะคะ600โลจะอยู่ที่2มากกว่านั้นอาจจะเป็น3ก็ลองไปปรับใช้งานตามความเหมาะสมของแต่ละท่านอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ก็สามารถใส่เหรียญได้เนาะ ถัดมานะคะ มาดูในส่วนของห้องโดยสารนิดนึงค่ะ ตัวนี้นะคะ ดีไซน์เบาะนะ ดีไซน์มาล่าสุดเลยนะคะ เป็นเบาะกึ่งหนังแท้นะคะ ด้านที่สัมผัสกับเราจะเป็นหนังแท้นะ ด้านข้างจะเป็นหนังเทียมค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Cool Max เป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น หรือเป็นเบาะ ที่ไม่อมความร้อนนั่นเองนะคะ ตัวนี้ดีไซน์ล่าสุดมีการเดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ ตลอดเส้นสายเย็บด้วยความประณีตพิถีพิถันมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ ดีไซน์บุนุ่มนั่งสบายมากเลยนะ แล้วก็สังเกตค่ะปีกข้างสองข้างจะมีขนาดใหญ่นะคะ เวลานั่งจะรับกับสรีระของเราค่ะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายและการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยเนาะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของที่ ปรับเบาะสูงต่ำเป็นแบบแมนนวลมาให้ค่ะ ปรับขึ้น ปรับลงประมาณนี้ เอนหน้าเอนหลัง ขยับหน้าขยับหลังก็จะมีตะขออยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ สำหรับในส่วนของห้องโดยสาร สังเกตไหมคะ ก็ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับพื้นที่ห้องโดยสารของเรา สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้านะคะ กว้างขวางมากช่องแคบก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงนะคะ ถือว่าหล่อมากเลยนะคะทุกคน สำหรับรุ่นนี้นะคะทุกคน 2 ประตู V-Cross 3.0 Z ค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 3,000 แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะคะ ก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยด้านนู้นเลยนะคะ เซ็นเซอร์ ABS EBD BA นะคะ ซึ่งก็มีมาในทุกรุ่นแล้วกับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกนั่นเองนะ และสังเกตนะคะสำหรับเครื่องยนต์ Isuzu ค่ะ เขาจะมีการจัดวางให้เบื้องหลังเพลาหน้านิดนึงนะคะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคันนี้กับ 2 ประตู V-Cross 3.0 Z สีเทาใหม่เทาแลมโบนะคะ แต่งจบครบออกจากศูนย์กันเลยทีเดียวกับ Max Style Off Road พร้อมลุยแบบนี้สำหรับท่านใดค่ะที่สนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox หาปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ Isuzu เพจ Isuzu เชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ ปีใหม่มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัย มั่นใจ 100% บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สัญญาอนุมัติเดี๋ยวเรานัดรับรถกันอีกทีหนึ่งนะ สามารถทัก inbox นะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนได้สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบยังไงก็ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ